จอดทอดสมอที่นี่ซะก่อนนะน้อง
ก็ดีเหมือนกันเพคะเชื่อพี่
จำได้ไหมคะ
แสงโสมลูก
เพคะ
ไหวหรือเปล่าลูก
หม่อมฉันพอไหวเพคะไม่ต้องห่วงหม่อมฉันนะเพคะ
เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะจ๊ะแสงโสมริษยาเราพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อน
น้องเนทรับรางวัลออนไลน์ด้านนี้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
มันมืดค่ำ
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ค่ะเดี๋ยว
แล้วเอาไว้วันรุ่งพรุ่งนี้เราค่อยเดินทาง
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะคะ
ไม่ได้มาก็ยังมี
ต่อนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
น้ำใจให้นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็พี่
ถ้าเป็นอย่างนั้นเสด็จพ่อเสด็จแม่รีบเข้าพักเถอะนะเพคะหม่อมฉันจะตามไปนะเพคะ
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะลูก
เพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่หม่อมฉัน ขอพระอนุญาตเจรจากับน้องหญิงเพื่อเป็นการส่วนตัวได้ไหมเพคะ
ได้สิลูกถ้าอย่างนั้นแล้วก็แม่ฝากน้องหญิงไว้กับเจ้าด้วยนะดูแลน้องให้ดีๆนะลูกเด็กฝากด้วยนะ
เพคะ
เข้าพักเถอะเพคะไม่นะข้าหลวงพี่ฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะ
เพคะ
พี่จะตามไปนะ
รีบเข้าพักได้
เสียงดีจริงๆพระพี่นางมีอะไรหรือเปล่าเพคะไม่เหน็ดเหนื่อยหรือยังไง
พี่นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้อยู่สองต่อสองแบบนี้พี่เองน่ะก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้องหญิงที่น้องหญิงน่ะจะได้ออกเหย้าออกเรือนแต่งงานมีคู่ครองมันคงจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีและมีความสุขนะน้อง
เพคะ
แต่สำหรับพี่เองริษยาผู้นี้พี่ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้แต่งงานเหมือนน้องหญิงพี่ก็คงจะต้องอยู่ดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปจนแก่ตายแน่ๆเลย
พระพี่นางทำไมพูดแบบนี้เล่าเพคะอันที่จริงแล้วหม่อมฉันก็ไม่ได้อยากแต่งงานแต่สิ่งที่หม่อมฉันทำมันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อเสด็จแม่และเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาให้เอาไว้พระพี่นางอย่าคิดแบบนี้นะเพคะ
จริงเหรอ เอาล่ะพี่จะไม่คิดมากก็ได้
เพคะ
แต่พี่ดีใจกับน้องนะพี่อยากถามสักคำเถิด
เพคะพระพี่นาง
น้องหญิงจะรักพี่ไหม
รักสิเพคะพระพี่นางทำไมถามแบบนี้แล้วเพคะ
ถ้าเจ้ารักพี่เจ้าลองมองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้ายทีน้อง
พระพี่นางทำไมพูดจาอะไรแปลกๆเล่าเพคะ
อ้าว
มาสุดท้ายอะไรกัน
ก็เดี๋ยวเจ้าก็ต้องไปอยู่เมืองพระกุมั่นแต่งงานอยู่กินกันก็คงอีกนานโขกว่าจะเราจะได้เจอกันไงน้อง
ไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะเพคะหม่อมฉันว่านี่มันก็ดึกมากแล้วเสียพ่อเสียแม่จะเป็นห่วงเขาพักเถอะนะเพคะ
เออคือก็ได้ฮะน้องหญิง
เพคะ
เฮ้ยเจ้าดูสิค่ำคืนนี้มันพิเศษมากๆเลยดูวิวทิวทัศน์สิน้องว้าวบรรยากาศดีมากๆเลยโอ๊ยตายแล้วอะไรอะท้องทะเลว้ายนั่นนั่นนั่นผุดผุดโผล่โผล่
อะไรเพคะ
แสดงว่ามันต้องเป็นปลาปลาปลาอะไรขึ้นนะปลาปลากระเป้าแน่ๆเลยน้องหญิงด ดูให้พี่หน่อยซิว่ามันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ไหนเล่าเบคะ
พี่อยากรู้
หม่อมฉันยังไม่เห็นเลยพระพี่นาง
ตรงตรงนู้นไงตรงนู้นไงน้อง
ตรงนู้น
ลองลองดูไปดูดูใกล้ๆหน่อยซิ
ตรงนี้เหรอเพคะ
ใช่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 
ระวังนะเพคะ
โผล่มาเยอะน้อง
เดี๋ยวหม่อมฉันจะดูให้นะ
ตรงนั้นไง น้องเห็นหรือเปล่า ตรงนั้นไงน้อง
ตรงไหนเล่าเพคะ
ตรงนั้นไงน้อง ยกโทษให้กูด้วยอีแสงสองฉันอยู่นี่นะ
และแล้ว ลิศยา ผลักร่างของแสงโสมตกสู่ท้องทะเล
เกิดอะไรขึ้น
และเธอก็ร้องหวีดว้าย
มีอะไรเกิดขึ้นล่ะลูก
นี่ครับ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ย
เป็นอะไร
เสียงดังไงเอาโวยวายมีอะไรลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ตอนนี้น้องหญิงแสงสมได้พลัดตกลงทะเลไปแล้วไหมคะ
อะไรนะ
แสงสมลูกแม่
ลิศยา
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
สร้างความตกใจกับคนที่อยู่ท้ายเรือครับนี่
ลูกไม่ได้ตั้งใจ
พ่อบอกให้ดูแลน้องดีๆ จะปล่อยให้น้องตกทะเลไปได้ยังไงล่ะลูก
ลูกดูแลน้องไม่ดีไหมคะมันเป็นอุบัติเหตุ ต้องโทษหม่อมฉันหม่อมฉันเป็นคนผิดเองหม่อมฉันดูแลน้องไม่ดีนะเพคะหม่อมฉันขอโทษ
แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ดูแลน้องด้วยชีวิต แค่นี้ก็ทำไม่ได้ แย่ที่สุด
เสด็จแม่
ชีวิตน้องทุกคนนะ ไม่ต้อง
เสด็จแม่เพคะ
เจ้าพี่ ลูกแสงโสมตกลงไป ลูกของเราจะมีโอกาสรอดชีวิตหรือเปล่าไหมคะ
น้องพี่ ตอนนี้เจ้าทำใจให้ดีๆนะ ฟ้ามืดขนาดนี้ น้ำทะเลก็ไหลเชี่ยวนะ
แสงสม
พี่เห็นทีว่าวันนี้ เราคงจะไม่เจอแสงโสมแล้วล่ะน้อง
ก็นั่นสิเพคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่เจอลูกแสงโสม แต่มันจะมีความหวัง ว่าวันข้างหน้า จะต้องพบลูกเรา แสงโสมจะต้องไม่ตายไปค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ เรื่องแต่งงาน จะยังไงต่อไปเพคะ
ถ้าหากว่าไม่มีแสงโสมสักคนหนึ่ง ศึกสงครามระหว่างพี่กับเทพรังสรรค์ก็คงต้องเกิดขึ้นเป็นแน่
ไม่มีทางเพคะ ศึกสงครามจะต้องไม่เกิดขึ้นเป็นแน่เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจ้าหมายความว่ายังไงกันลูก
หมายความว่ายังไงเหรอเพคะ เสด็จพ่อ ลืมไปแล้วเหรอเพคะว่าพระคุมันเขายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาน้องหญิงแสงสม แล้วถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ หม่อมฉันมีความคิดเห็นนะเพคะ
เจ้ามีอะไรก็ว่ามา
ความคิดเห็นของหม่อมฉันมันขึ้นอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จะเห็นด้วยกับหม่อมฉันด้วยหรือเปล่า
พูดมาเลยจะให้พ่อกับแม่ทำยังไง
ก็หมายความว่า
ฮะ
ในเมื่อแสงโสมไม่อยู่แล้วหม่อมฉันนี่แหละริษยาจะเปลี่ยนชื่อใหม่จากริษยาเป็นแสงโสมและเดินทางมาแต่งงานแทนน้องหญิงแสงโสมเพคะ
เสีย ลูกจะทำได้เหรอ นิสัยลูกกับน้องต่างกันราวฟ้ากับดิน ถ้าหากไม่ว่าเขาจับได้แล้วก็ ตายกันทั้งหมดเลยนะลูก
เสด็จแม่ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ หม่อมฉันทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน หรือถ้าเกิดว่าไม่ให้หม่อมฉันทำศึกสงครามก็ต้องเกิดขึ้น
เอาเลยน้องพี่
มันมีทางเดียวนะเพคะ
ยังไงซะเราก็ไม่มีทางเลือก เร่งเดินทางเข้าสู่เมืองของเทพรังสรรค์เถอะ
เพคะ
ติดตามรับชมการแสดงกัน